นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชม แม่เหล่าวัวลานของ ท่านกำนันลีนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นั่งคุยกับกำนันลีก็มีประมาณนะครับ 60-70 แม่นะครับ ตามที่คุยกันก็มีหลายเหล่าด้วยกันนะครับ เหล่าเจผงเหล่าหน้าป้อม นะครับเรา ลุงไพเขาแดง เราตะไพเขาแดงนะครับ นี่นะครับอย่างด้านหน้าเราเนี่ยนะครับ เราลานของ กำนันลีนะครับ
แต่นี่มันหัวอะไรไม่ซื้อเข้ามาได้เธอเล่าซื้อมา ปืนหรือว่าเขานะ
นี่นะครับเป็นแม่เหล่าวัวลาน ของกำนันลีนะครับมีประมาณ กี่แม่ตอนนี้
นี่ประมาณ นี่60แม่ได้ครับ
ประมาณ60แม่
ครับ เป็นแม่หัวมาแล้วตัวเนี้ยหัวแม่หัวก็สาวๆใหญ่
อย่างที่บอกมีเหล่าเยผงมีประมาณ3ตัวเนาะ
ๆครับ
3ตัวนั้นก็เป็นเหล่าหน้าป้อม
ครับ
เหล่าไหนอีก
เพราะที่ว่า มาจากเพชรก็หลายตัวที่ว่ามันเป็นทุนมากเป็นลูกแล้วอะ รุ่นแม่มันตายไปแล้ว
คือเป็นรุ่นลูกอะ
ครับ
รุ่น
แล้วก็หัวแถวนี้
แม่ที่เรามาแรกๆนี่ตายหมดแล้ว
ครับ
แล้วแม่ของไอ้ลูกแจ๊สเมื่อกี้อยู่ในนี้ไหม ไอ้แจ๊ส
แม่มันตายครับ
แม่มันตายแล้วแต่มี
มีน้องพี่กับน้องมันสองตัวที่ยังอยู่นะ
อยู่ในนี้นะ
ท้องเดียวกับมันนะ
อยู่ในนี้ป่ะ
ครับ
ก็ดูยากนิดหนึ่งนะครับพอดีมันแฉะด้วยนะครับถ้าไม่แฉะก็จะให้
แค่ เนี่ยที่ว่าเขาว่า ไอ้ตัวด่างที่ว่าโผน้ำไถนะที่ว่าเอฟว่านะ
ที่ว่าเป็นเหล่าใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นเหล่าโพน้ำไทยใช่ไหม
สีมันก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะมองดู
คือพอดีท่านผู้ชมโพน้ำไทยผมก็ไม่รู้ว่าตัวเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นตัวเลยตัวโพน้ำไทยก็จะเป็นสียังไง
มันออกสีดำแต่มีลายนิดโผนิด
ออกได้ลายอย่างนี้ใช่ไหมลายดำอย่างนี้
ไม่ลายแล้ว ดูมีโผ
ดูใช่ไหม เลอ ที่ว่าเราเอามาจากไอ้
ตอนแรกเขาบอกว่าของกำนันอรุณใส่กระดาน แต่พ่อเลี้ยงเอฟมาตามเอาลูกผมก็เลยถามมันบอกผมมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าของใครแน่ แต่ จริงไม่จริงมันก็อยู่ที่คำพูดคนนะ
ก็แต่เราก็ต้องเชื่อพวกบอกว่างั้น
ใช่พวกเราบอกอะ
พวก
พวกกันจริงอะเขาจะมาโกหกเราเรื่องอะไร ตัวนี้ที่ว่าติดลูกที่พี่มันวิ่งอะนะ
ครับ
ลูกมันเองวิ่งอะ
ตัวไหน
ตัวนี้ครับมาใจอุ้ยนะ มาบังเขาเนี่ย
ตัวหน้าเรา
ตัวดำเนี่ยดำหาง
อ๋อตัวดำตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เนี่ยตัวนี้นะฮะ
มันเป็นลูกแอร์มาเลยนะ
เลย
มันติดแม่แกแม่มันตาบอดซื้อมาคู่ เขาให้วัวแบบเหมือนจะมาให้ลูกมาเลี้ยงอะไรแต่ว่านี่แม่มันมาด้วยซื้อคู่มา
ครับครับครับ
ซื้อมาไม่นานแล้วมันตามมาเอาว่ามีลูกอย่างมันจะมาซื้อเลยบอกว่ามันไม่มีเลย
จะมาขอซื้อลูกก็ซื้อแม่กลับ
ซื้อนั่นแหละว่ามีลูกตัวผู้ไหมอะลูกมันนึกว่าท้องมาไงจริงๆแม่มันมาตายเลย
อ๋อจะมาขอซื้อลูก
แล้วตัวเนี้ยมันมีลูก3 ตัว
ตัวเมียหมดเลยป่ะ
ตัวผู้หมดเลยวิ่งแล้วไอ้ตัวเล็กที่มันให้ดูกี้ที่คอกอะ
ตัวผู้หมดเลย อ๋อ
ตัวเล็กตัวเล็กนะแล้วก็พี่มัน2 ตัวก็2 เส้นตัวแรกตัวที่2ก็วิ่งอยู่บ้านใหม่เนี่ย
อ๋อครับครับ
กลัวชุดนี้มันจะวิ่งวิ่งแล้วรุ่นลูกออกไปกันวิ่งหมดเลย
เนอะ
ผมว่าผมผสมถูกแล้วแหละ แรกๆมันมีวัวมันไม่เท่าไหร่ที่ว่าแก่ๆอยู่อะ
ครับครับครับ
มันมีจริตหมดเลยวัวตัวหลังอะเลยผมมาจับตีตาไว้เองอะลองสังเกตอะตัวเมียสาวๆมันจะตีตัวอาไว้
ตัวอานี่คือ
ตัวหลี
วิ่งแน่ๆ วิ่งแน่
ผมลูกพ่อตัววิ่ง แต่แม่มันก็เป็นหัวสายหลานอยู่แล้วอะแต่พอผมเชื่อพ่อเหมือนกัน บวกกันไป
คือเราพยายามหาวัวสายลานที่เป็นพ่อเอามาผสมกับวัวแม่เหล่าของเราที่เป็นลานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ถ้าว่าแม่มันอย่างเดียวเราพ่อไม่ใช่นี่พ่อบางทีเอามาแบบไม่รู้อะเห็นว่าสวยๆมาวิ่งแง่นเสียสงหมดขายหมด
ไม่ดีเลย
ไม่เอาเลยขายยกชุดเลย
ไม่ดีเลยใช่ไหม เลอ
เพราะนั้นนะเชือดหมด แต่พอว่าพี่ไอ้ตัวนี้พ่อวิ่งแบบลูกวิ่งทีนี้เก็บตัวแม่ตัวเมียของมันไว้
คอยเป็นแม่พันธุ์นะว่าไงแม่พันธุ์ต่อเดี๋ยวนี่ก็คือพ่อพันธุ์นี่เนาะ
ครับ ครับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์นี่พ่อพันธุ์จากไหนนะที่บอกเมื่อกี้นะ
จากกอกอะจากกอกที่เก่งอาจารย์ของเยพงนั่นแหละตัวนี้
อ๋อนี่เราจะผงเนาะ
ครับ
มาจากกอกนะเสียกอกเสียกอก
พวกให้เขาไล่มือเลยนะแต่ว่าของมาไม่เท่าไหร่เขาให้ผมพวกกัน
เนี่ยเขาให้มานานยัง
เพิ่งทับบัวเนี่ยยังไม่เกิดลูกเลย
เพิ่งทับใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อพันธุ์เหล่าเย่ผงนี่ครับเนี่ย มาจากเสียกอกแกงอาจารย์นี่ผมไปถ่ายที่คอกของเสียกอกนะครับเนี่ย
นู่นน่ะพี่สายเจ็ดตัวหนวดใช่ไหม
ตัวหนวล
คู่นั่นแหละทั้งคู่ตัวเขียวตัวเขียวเข้าทอดนะ แล้วก็ตัวหนวดเนี่ย
เดี๋ยวจะ
สองตัวที่เหลืออยู่คอกเดียวกันนะท้องเดียวกันนะ
เป็นเหล่าไอ้แจ๊สใช่ไหม
ครับ
เป็นพี่น้องหรือเป็นอะไร
ของเย็บพงตัวมันเป็นพี่กับน้องอะ
เป็นพี่น้องกันเลยใช่ไหม
ครับท้องเดียวกัน สีแม่เดิมเลยสีอีเข่าหักนะ
นี่แหละครับ เนี่ยไอ้ที่หันตัวแล้วก็ตัวขาวที่เขาหักเนาะ
แล้วก็อีเขียวตัวนั้นแหละ ครับแล้วก็ตัวเขียวตอมันนั่นแหละข้างหน้ามันนะ
ตัวหน้าตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ครับตัวหน้านะครับเนี่ย กับตัวขาวเนี่ยครับ เป็นพี่น้องของไอ้ลูกแจ๊สที่เราให้ดูที่คอกเมื่อกี้นะครับดี นะครับตรงนี้นะครับ
นี่ของตะไผ่เนี่ย
ตัวไหนเราจะต่อไป
ที่บอกที่ว่าเพิ่งเกิดลูกตัวหนึ่งตัวเขียวเข้าเหงเนี่ยครับ
อ๋อนี่เงี้ยนิดนึงนะ
ครับ
ที่ว่ามีเหมือนเขาถอดนี่นะ
ลูกตัวผู้เพิ่งเห็นนั่นแหละเกิดลูกตายหมด
เหรอ
มันไม่ดูแลลูก
อ๋อ
นี่ดื้อเพราะเขาบอกว่าบัว
เราตะไคร้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ดูแลลูกลูกเลยตายหมดเลย
น้อยยง เกิดลูกมันหนีลูกมาอะไรมั่ง
ปล่อยคือไม่ดูแลปล่อยทิ้งเลยเพื่อนไง
ครับเนี่ยพอว่าเราสนใจมันก็เลยได้ตัวนี้แหละ
อืม
ตัวผู้แหละข้างมันนั่นแหละ
ตัวผู้ด้วยตัวนั้น <laughs> ต้องดูแลให้ดีนะเนี่ย
ครับ
คนเลี้ยงเนี่ยคนเลี้ยงชื่ออะไรนะคนเลี้ยงเนี่ย
ชื่อพรครับ
ชื่อพรเนาะ เป็นไงอยู่กับกำนันลีมานานยังครับเนี่ย
3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับครับ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็ <laughs>
ดูแลวัว
ดีอ่ะอยู่กับนั้นนี่ก็ดีครับ
พี่ใหญ่เอื้อนตวงตัวแส ลำตะไพ
เดี๋ยวแล้วเป็นไงการเลี้ยงดู
ตัวเก่ง
เนี่ยเพิ่งได้ตัวผู้นี่แหละ
การเลี้ยงดูทุ่งมันก็
อยู่ที่
มันลำบากปีกายในปีงน้ำมันท่วม
โรงเรียนการบินตัว
มันแรงที่บอกว่าน้ำท่วมแล้วกัน
วิ่งดีลงดี
น้ำท่วมหมดเลยเนี่ย
น้ำท่วมมันพวกนี้อยู่ไม่ได้เลย
ทั่วไป
อยู่ไม่ได้เลย
มาดู
แล้วเอาวัวไปไว้ไหน
ไปอยู่ข้าวนู่นนะ
อ๋อขึ้นเขาดูเลยใช่ไหม
หัวเสียไป30-40 ตัว
ที่ว่าตายไปกี่ตัวนะท่านกำนัน
นั่น น่าจะประมาณ
30-40 ครับ
30-40 ตัว
สี่
โอ้โหเนาะเสียดายเนาะ
ก็เลือดรุ่นแอร์ที่ว่า4-5
โรคมัน
ตัวนั่นแหละแค่นั้นแหละปีแล้วอะ
เข้าด้วยแล้วหัวมันนำไม่มีหญ้ากิน หัวพ่อมันโรคเข้าด้วย
พอน้ำท่วมหญ้าก็ไม่มีอ่ะพูดง่าย
ในนี้ไม่มีเลยนี่น้ำวังมันเลยที่ผมที่ยืน
โอ้เนาะ
ดอกด้านนะ
อยู่นี่น้ำทั้งนั้นเนี่ย
แล้วมันได้ตัวเมียไว้ตัวนะ
นี่เพิ่งสุดได้ 2 เดือนเนี่ยหัวเพิ่งย้ายกลับมาได้2
หัวดอกด้านมันเก่งอยู่แล้ว
ตัวเมียมัน
เดือน
ดอกด้านจุดด้านเลยนะ
ตัวไหน
โอ้เนาะเราไปเลี้ยงทางไหนบ้างเนี่ย
ทั่วไปเนี่ยไปหมดเลยนะแดนนูนแล้วก็วัดบ้านใหม่นู่น
คือเราก็ปล่อยออกไปเรื่อยเขาก็ไปเขาก็ไปเรื่อยเปื่อยของเขาอ่ะ
ครับ
ปล่อยกี่โมง
ไอ้พวก
11 โมง
11 โมงแล้วเราเข้ากี่โมง
น้อยพี่ไอ้เจ๊มันอยู่ไหนนะ
เข้าประมาณ5 โมงถึง6
น้อยแจ๊ดอะ
โมงเย็นเนี่ย
5 โมงเย็นก็เริ่มปล่อยของเขาแล้ว
ครับ
อยู่เมืองกาญครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ไอ้ดังศิลา
ครับ
ถ้าจุดจะกินหญ้าสดมีฟงมีฟางไหม
เนี่ย พี่ คุยน้องเนี่ย
ฟางไม่ฟาง
ตัวเนี้ย ที่พี่ไอ้เจ๊ที่ว่าไปไอ้ดังศิลาที่ไปแผงอะ
เลอ
ของญี่ปุ่นอะเนี่ย
เลอ เป็นอะไรนะ
เขาเอาไปเล่นอยู่
เลอ พี่ไอ้แจ๊ดใช่ไหม
น้องครับน้องแจ๊ดที่กำลังขายเว้นครับ
น้องไอ้แจ๊ด
เป็นพี่
ไอ้น้อง น้องนี่ตัวดังอะ ไอ้ดังศิลา
น้อยตัวนี้น้อยกองตัดล็อก
ใช่มาก่อนตายเลย
ดีไหม
ดีครับ
ดีเลยใช่ไหมลงบ่าไหนตอนนั้น
ตอนนี้ไม่
ที่ว่าวางคานก่อนวางคานก่อนใช่ไหม
ครับว่า
อยู่กับใครนะ
อยู่กับ ไอ้น้องสเกียน
ไอ้น้องสามเกียน
ตอนนี้เราขายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อขายไปแล้วผมคิดว่าอยู่กับเราอยู่
ไม่ใช่ ไม่ได้
ไม่อยู่แล้ว
ขายไปนานยัง
นานแล้วครับ
เลย ดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ รออยู่ผม
เป็นพี่พวกกันนั่นแหละพี่ก็เป็นพี่น้องไอ้สองตัวนี่แหละ
เป็น
มันวิ่งทุกตัวจริงๆไม่ได้พูดเล่น
เออเนาะ
ตัวผู้จะวิ่งทุกตัว
เราไอ้แจ๊ดอ่ะพี่น้องไอ้แจ๊ดอ่ะ
ครับ มันมีตัวผู้สี่ตัวแล้วก็เชือดไปของไปตวงแล้วก็อีกสองตัวก็ วิ่งทั้งคู่แล้วก็ไอ้แจ๊ดตัวเมียก็มีแค่นี้แหละ
ครับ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 
ท้องเดียวกับมันนะ
ครับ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 
พอตอนท้ายแม่มันตาย ทั่วปีที่แล้วเนี่ยแม่มันแล้วก็ลูกตัวเมียอีก2 ตัว
อืม
น่าเสียดายคู่นั้นนะ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
เรารู้แล้วนะดึงไปไว้ที่คอกแล้วก็ไม่ไหว
เหรอ
รู้ว่าวัววิ่งแล้วเอากลับไปเลี้ยงเองไปชุดนู้นแล้ว
อืมครับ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  อืมอืมอืม นี่ครับเหล่าโบราณของกำนันลีนะครับก็อย่างที่บอกยังก็คงมีเหล่าดีๆหลายๆเหล่าอ่ะ
ก็วัวมันก็ชุดนี้แหละชุดวัวสาวเนี่ยที่ไปวิ่งกันตอนนี้ที่ว่าขนกำลังฮิตเนี่ยครับ
เหล่าดีๆทั้งนั้นเลยตุ๊ พูดง่ายตัวเมียเนี่ยคือเหล่าดีๆอ่ะพูดง่าย
ถูกต้องเลยละ
เพียงแต่เอาหาพ่อมาผสมให้มันลูกมันวิ่งอ่ะตอนนี้ก็จับทางถูกแล้ว3-4 ปีมาเนี่ยนะ
ครับ
จับทางถูกแล้วนะครับตัวเนี้ย มีคนมาขอดูขอซื้ออะไรพวกนี้ไหม
มีครับแต่ตัวเมียผมไม่ได้ขายไปครับ
ตัวเมียเก็บไว้หมดเลย
ไม่ขายเลยไม่นี่เรื่องจริงเลย
แต่ตัวผู้เนี่ย ตัวผู้อ่ะ
แต่ถ้าพวกยกให้เลยถูกๆเลย
ตัวผู้นี่ขายอยู่
ครับ
แต่ตัวเมียเนี่ยพวกยกให้
ตัวเมียนี่ไม่ได้ออกไปราคาขายแบบว่าเอาเงินนะ
ครับครับ
บอกพวกก็ปันกันไป ต้องคนเลี้ยงจริงด้วยต้องมีชื่อมีเป็นสายตรงกันนะ
คือต้องดูแลจริงอ่ะดูแลจริงว่าเอาของเราไปแล้วไม่เอาไปทิ้งขว้างอ่ะ
ครับ
แต่ตัวผู้นี่คือขายเนาะ
ครับ
ขายก็มาดูได้ที่สามร้อยยอดนะครับตำบลสามร้อยยอด เนี่ยนะครับคลองนี้นะครับ ก็ถือว่ากำลังพัฒนาเนาะ
พอจะผสมถูกหลายปีเหมือนกันนะ
3 ปี
ไปเอาวัวดังๆจาก เข้างูจากราชบุรีมาสวยๆลูกวิ่งแง่นวิ่งอะไรโอ้
ไม่วิ่งเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ถูกด้วยเนาะ
เลยเรารู้ว่าจริงๆเราใส่หลานต้องผสมกับใส่หลาน ถึงจะใช่เอาประกวดหมาไฟก็ไม่ได้ถ้าไฟเพื่อเอาส่งตัวเมียเดี๋ยวก็ผิดอื่นอีก
สาย ขาย ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเอาเผื่อมัน
เป็นท่าประกวด
สวยสวยด้วยสวยด้วยแล้วก็วิ่งด้วยยิ่งดีไหมไม่ได้เลย
ครับไม่ได้เรื่องไม่ได้
ไม่ได้ไม่เข้าเลย
ไม่ถูกทางเละเลยนะ
เออเนาะแปลกเนาะ
หลานก็ต้องหลานเลย
เออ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  ครับครับครับนี่เลยครับเหล่าร้าน กำนันลีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
มันเนี่ยมันจะเพชรจะวิ่งนะลูกมัน
ตัวไหนตัวไหน
ตัวโผล่เข้าไอตัวแดงเนี่ยฮะ เข้าเงี้ยเข้า
อ๋อตัวนั้นเขาเงี้ยนะตัวนั้น
ครับ
มาจากเพชรใช่ไหมตัวนี้
ครับหลานซื้อมาหลานโถนะ
อืม
ลูกที่แกตอเอาเพิ่งเอาไปอะ
อืม
ตามมันจะเอาถังแม่เลยจะซื้อผมได้ให้
อ๋อลูกคุณวิ่งใช่ไหม
ครับลูกมันก็เพิ่งรุ่น เข้า2 ขวบฟ้า
เราที่ไหนตัวนี้
ต้องถามโถนก็ซื้อมา
อ๋อโทนซื้อมาใช่ไหม
หลานเอามา
อืม
ตัวนี้โถนมาจากไหนนะเพชรนะ
ที่มาจากเพชร
ใช่
เราเพชรบุรีนะ
นี่คือเทคนิคกัน
น้าคนซื้อมา
อ๋อนะซื้อมาใช่ไหม
ซื้อมาพร้อมพ่องัวครับ
ใช่
เอามันเป็นงัวประกวด
อ๋อวัวสายประกวด
แต่วิ่ง
ครับ
ลูกวิ่ง
ตัวมันสวยครับ
สายรุ่น อืม
หัวนี่มีอะไรตัวเนี่ยที่แว็บซื้อไปไม่ไหนอะ รายการ
เนี่ยเขาทอตัวหนึ่ง
แบบแม่ตายแล้ว
เขาก็
กลางเพื่อน
ตัวเงนี่เขาเงแล้วก็เนี่ยนะเนี่ยตัวนี้หน้าหันหน้ามาทางเราเนี่ย
ครับ
เนี่ยตัวนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ลูกวิ่งเลยใช่ไหม
หัวนี่ หัวรุ่นแม่มันนะบัวผมเอามาคนมีชื่อถึงนั้นแหละ